เอามาหนึ่งสองสาม
Hey guys,
Rhiannon
Abyzza, we are
We are Corpse Girl Traveler
Corpse Girl Traveler.
และเมื่อกี้เราเพิ่งไปเดิน Pride Bangkok Parade ปี สองพันยี่สิบสี่
ปีสองพันยี่สิบสี่
มาด้วยกัน
เป็นปีแรกที่พวกเราเดบิวต์ในฐานะของเพจนี้นะ Corpse Girl Traveler แล้ว เป็นปีที่ต้องบ่นยาวเลยล่ะ ต้องบ่นจริงๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันเรื่องบ่น
เรื่องบ่นเดี๋ยวว่ากัน
แต่ว่า ปีนี้เรามาในตัวแทนของทั้งที่เป็น LGBTQ พลัส ด้วย แล้วก็
ใช่ เป็นด้วยแล้วก็เป็น
อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของความแตกต่างความหลากหลาย
ส่วนหนึ่ง ความแตกต่างความหลากหลาย
เพราะเราเห็นว่าปกติอะ
มันจะเป็นสีรุ้ง
พายคือเออเป็นสีสัน
ถูกไหมเป็นสีสันแบบฉูดฉาดนู่นนั่นนี่
colorful
แต่
แต่
ยังไม่เคย เท่าที่เราดูมานะ ทั้งทั่วโลกแล้วก็บ้านเราอะ ยังไม่เห็นมีใครใส่แบบเนี้ย สีเสื้อดำแต่งหน้าแบบนี้ไม่มีไม่เห็นนะ
ยังไม่มี เราอยากจะเป็นตัวแทนที่ represent
เราอยาก ใช่
แง่มุมนี้เล็กๆ
อีกแง่มุมหนึ่งถึงจะแบบเรามีกันแค่สองคนถึงมันจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆ แต่เราก็อยากให้เออนำเสนอว่ามันยังมีพวกเราอยู่ เป็นความหลากหลาย เป็น เป็น trans เราเป็น transgender เราเป็นเลสเบี้ยน ส่วนนี้ก็เป็นเลสเบี้ยนแต่เราฟังเพลง
นี่เป็นเลสเบี้ยน
heavy ฟังเพลงร็อกฟัง
ใช่
Metal
ใช่
ชอบแต่งตัวแบบนี้ ชอบสไตล์กัน สไตล์แบบนี้ ถูกไหม อยากจะ อ่ะ มันคือการแบบประกาศใช่ไหม
แสดงออกให้รับรู้
แสดงออก
ว่ามีคนที่เป็น
ถูกต้อง
ตรงนี้ด้วย เออ เออ เดี๋ยวตรงนู้นอ่ะ ควรสมาธิบ้างนะ
เออ
<laughs> อยากให้เห็นมากเลยให้ตายเถอะ ก็ถือว่า โอเคแหละในช่วงแรก ตอนต้นอ่ะโอเคมาก
ช่วงแรก
เพราะว่าแบบ อุ๊ย ถ่ายลงถ่ายรูป มีคนมาถ่ายรูปเราเยอะมากเลยนะ
ใช่ ประมาณสิบกว่าคนได้
สิบสามอะที่นับอะเรียกสวยอะ
ประมาณนั้นเออ
เออ แต่ว่าเดี๋ยวพอเดินจริงเนี่ยอันเนี้ยเฮี้ยเลยกูบอกเลยนะ เออ เพราะว่าหน้าพวกกูบูดมาก แล้วหน้าหน้ากูเละมาก
ก็ดูหน้าดิดูเนี่ย
มึงดูหน้ากู
สภาพแบบ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ ทั้งเหงื่อ ทั้งอะไรเข้าถูเข้าตาไปหมด
สรุปไม่เดินค่ะ ยกเลิก หนี
หนีไม่ไหว
ไม่เอาแล้วพอ
อะไรก็ไม่รู้ มันแย่กว่าปีที่แล้วอีก เอาจริง
ได้พูดตรงๆนะ
ไป
นี่มาครั้งที่สามละ เคยมาก่อนหน้านี้สองครั้ง รอบนี้ที่คือแบบทุเรศสุดละ ตั้งแต่เคยมา
เออ แล้วเดี๋ยว
เออ นี่พูดตรงๆนะเนี่ย
เออ
เออ จะบอกว่ามัน มันจัดไม่ดีอะ แต่อยากให้จัดต่อไหมก็มันควรควรมีทุกปีแหละแต่
ก็อยากแต่ว่าแต่ว่ามึงต้องฟังเสียงพวกกูด้วย
จัดให้มันดีๆหน่อย เข้าใจปะ เออ เข้าใจไหม
เออ
เออ แค่นั้นแหละ
ใช่ แล้วพวกที่ชอบโหนชอบเกาะนะ เออ
เออ ก็ตามนั้นแหละ มึงก็นะ
ต้องบอกต้องต้องต้องบอกว่าคือคือคือต้องบอกว่าปีเนี้ยเหมือนกึ่งกึ่งเอาใจผู้ร่วมผู้ร่วมทุนไปหน่อยอะต้องบอกอย่างนั้นนะ
ทุเรศอะ
ไอ้สปอนเซอร์มาก่อนพวกกูใช่ไหม
ใช่สปอนเซอร์มาก่อนพวกกูไม่จ่ายตังค์ไง กูต้องรอใช่ไหมกูต้อง
อืม
แล้ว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 แบบแล้วแบบคือแบบเออคือมันขขบวนแห่สปอนเซอร์ทุกทุกทุกหนึ่งขบวนทุกๆหนึ่งขบวนตัดไปตัดไปเรื่อยๆหมายความว่าซึ่งหมายความว่าเราต้องรอรถรถของขบวนสปอนเซอร์นำหน้าไปก่อนก่อนที่ขบวนขของผู้มาร่วมงานจริงๆอะถึงจะไปได้อะเออนั่นแหละปัญหาอยู่ตรงเนี้ย
รอจน เออ
ซึ่ง process ที่ว่าแม่งทำให้ช้ามาก
แล้วคือ ถูกต้อง พวกเรายืนรอตั้งแต่กี่โมงวะ
โอ้ยบ่ายสอง
บ่าย
บ่ายบ่ายสองครึ่งนะประมาณนั้นน่ะ
ตอนนี้ ตอนนี้กี่โมง
ห้าโมงแล้ว
ตอนนี้จะห้าห้าโมงแล้วห้าโมง
สามชั่วโมง
ไม่ไหว
เรายืนกันสามชั่วโมงยืน
นี่เป็นเกาด้วยเฮีย
ยืน ไม่ ได้นั่งแป๊บเดียว ยืน แล้วคือเนี่ยเหงื่อแตกเหงื่อเข้าตาสีก็ลอกเลยเหลือๆเท่านี้
เออ ไม่ไหวละ เอาเป็นว่างานหน้า เดี๋ยวเจอพวกเราอีกตามงานพวกอีเวนต์เนี้ยแหละ ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ว่าพวกเราจะไปไหน
แล้วแต่แล้วแต่โอกาสแล้วแต่โอกาสว่าเราจะไปไหนหรืออาจจะไปเที่ยวหรืออาจจะไปสักที่หนึ่งเออ
เออ ถ้าเจอพวกเราก็ทักทายได้ ส่วนใครที่ถ่ายรูป ถ้าเกิดว่าเจอเพจนี้ก็ฝากแท็กมาให้ดูด้วย
แท็ก
อยากได้รูปนะคะหรือใครอยากให้พวกเราไปงานไหนอีก
ไปคอมเมนต์
อยากให้พวกเราทำอะไรทำคลิปอะไร
ลองเสนอมานะจ๊ะลองเสนอมางานอะไรก็ได้ลองดูถ้าไม่เหลือปากแรงเราจะไปเราจะพาคุณไปดูกันว่าเราจะไปทำอะไรกัน
ได้ ใช่ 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 แล้วเจอกัน Corpse Girl
Traveler.
yeah.